สายไฟในบ้านเส้นไหนมีไฟ เนื่องจากมีคุณผู้ชมหลายคนนะครับได้ดูคลิปการต่อใช้งานไฟฟ้าภายในบ้าน แล้วสงสัยนะครับว่าสีสายไฟที่อยู่ในคลิปทำไมถึงไม่เหมือนที่อยู่ในบ้านของคุณผู้ชม เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟัง สายไฟที่เราใช้กันตามบ้านเรือนนะครับโดยทั่วไปก็จะเป็นสายไฟในระบบ1เฟสหรือที่เรียกกันนะครับว่า single phase ซึ่งในประเทศไทยนะครับมีการกำหนดมาตรฐานของสายไฟออกมานะครับเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว นั่นก็คือมาตรฐานมอก 11-2531 โดยสายไฟของมาตรฐานตัวนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 สี คือสีดำกับสีเทา โดยสีดำนะครับจะเป็นสายลายหรือสายที่มีไฟ ส่วนสีเทานะครับก็จะเป็นสาย neutral ซึ่งช่างส่วนใหญ่สมัยโน้นนะครับเขาจะเดินสีสายไฟตามมาตรฐาน แต่จะมีช่างส่วนน้อยนะครับที่เดินสลับสี ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับก่อนที่เราจะทำการใด ๆ เราจะใช้อุปกรณ์เช็คสายไฟนะครับตรวจสอบดูก่อน เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าสีสายไฟถูกต้องสำหรับในปัจจุบันนะครับสายไฟของเรามีมาตรฐานใหม่ นั่นก็คือมาตรฐานมอก 11-2553 ซึ่งสายไฟของมาตรฐานตัวนี้นะครับจะมี 3 สี คือสีน้ำตาล สีฟ้า และสีเขียวแถบเหลือง โดยสีน้ำตาลนะครับจะเป็นสายลายหรือสายที่มีไฟ ส่วนสายสีฟ้านะครับก็จะเป็นสาย neutral และสายสีเขียวแถบเหลืองก็จะเป็นสาย ground นะครับหรือสายดิน ดังนั้นในบ้านที่สร้างใหม่นะครับเราก็จะเห็นสีสายไฟเป็น 3 สีแบบนี้